สวัสดีค่ะ เที่ยวเชียงใหม่กับอบจนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ม่อนแจ่มอยู่นะคะ การท่องเที่ยวในม่อนแจ่มนะคะ ไม่ได้จบภายในวันเดียวหรือว่าจบแค่ที่เดียวนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากฝากถึงคุณผู้ชมนะคะ การมาท่องเที่ยวเนี่ย สินค้าที่เป็นสินค้าในชุมชนนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ และวันนี้ค่ะเปิ้ลจะพาคุณผู้ชมนั้น ชมสินค้าในชุมชนในพื้นที่ม่อนแจ่มกันค่ะ สินค้าในชุมชนนะคะ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่เราจะช่วยสนับสนุนคนในชุมชนนะคะ อย่างเนี้ยก็จะเป็นเสื้อผ้าพื้นเมืองนะคะ ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เขามากันนะคะ เขาก็จะมาซื้อนอกจากจะเป็นของฝากของที่ระลึกยังสามารถซื้อแล้วสวมใส่ขึ้นไปถ่ายรูปเป็นสาวชาวเขาได้อีกด้วยนะคะ และนี่ก็จะเป็นงานสานนะคะ เป็นกระเป๋าใบเล็กใบใหญ่นะคะ รวมถึงผ้าพันคอ เพราะว่าที่นี่เนี่ยถือว่าอากาศหนาวเย็นเนาะ การมาท่องเที่ยวที่นี่บางคนไม่ได้เตรียมมา เราก็มีผ้าพันคอขายด้วย แล้วก็ยังมีหมวกนะคะ ซึ่งเป็นหมวกของแบบชนเผ่านะคะ จะเป็นของเด็กของผู้ใหญ่ก็มีใส่ถ่ายรูปกับสวนดอกไม้สวยๆที่ม่อนแจ่มได้อีกด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นพิซซ่าดอยนะคะ หรือว่าข้าวปลุกงา เอาด้วยได้ไหมคะ ขายยังไงคะ
ได้ค่ะชิ้น20ค่ะ
ค่ะ โอเค เอา2ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำผึ้งป่า เป็นผักซึ่งปลูกบนดอยม่อนแจ่มหมดเลยทั้งหมดเลย ใช่ไหมคะเอา2ชิ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นผลไม้เมืองหนาวนะคะ ที่ปลูกในพื้นที่ม่อนแจ่มนะคะ ก็จะมีอันนี้สาลี่เนาะใช่ไหมคะสาลี่
ค่ะสาลี่ดอย
ลูกพลับ สาลี่ดอยลูกพลับอะโวคาโด แล้วก็
ก็บัวหิมะ
บัวหิมะนะคะ นี่เป็น ผลไม้เมืองหนาวที่นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยก็จะต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากกันนะคะนี่ อะโวคาโดนะคะ
บัวหิมะก็ชิมได้ค่ะบัวหิมะจะหวาน
พูดถึงผักสดผลไม้สดนะคะ ที่ม่อนแจ่มที่นี่นะคะ มาแล้วพลาดไม่ได้ที่จะซื้อกลับไป เพราะว่าผักสดผลไม้สดที่นี่เนี่ยปลูกบนอากาศหนาวเย็นแบบนี้รับรองรสชาติต้องหวานแน่ๆเลยนะคะ นี่ก็จะมีคะน้าสลัดคอส baby cos มะระหวานแล้วก็อันนี้นะคะ นิยมสุดเลยมาแล้วต้องซื้อก็คือยอดมะระหวานนะคะ แล้วก็จะมีแตงกวา แล้วก็จะมีฟักญี่ปุ่นด้วยและนี่เป็นถั่วแขกนะคะ แล้วก็ยังมีผลไม้อีกหลากหลายชนิดเลย อย่างที่บอกว่าเรามาม่อนแจ่มนะคะ ก็ต้องมาอุดหนุนสินค้าของชาวบ้านด้วยค่ะ
ข่าวจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2565 นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายณัฐวุฒิเรืองเวช นายกสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิส All Thailand Table Tennis Championship 2021 สำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้มีคณะนักกีฬาเจ้าหน้าที่ และผู้ติดตามจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 1,000 คน โดยจัดการแข่งขันในรุ่นเยาวชนและประชาชน ระหว่างวันที่ 6 ถึง 9 มกราคม 2565 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ ครั้งนี้ก็เลยมาช้อปปิ้งนะคะ เรียกว่าอุดหนุนสินค้าที่เป็นสินค้าของชุมชนนะคะ เต็มไม้เต็มมือหิ้วไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องขอตัวกลับก่อน ครั้งหน้าจะพาไปม่อนไหนต้องคอยติดตามนะคะ เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจ.วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ